อ่ะเป็นไงหายเหนื่อยหรือยังคะ
อ๋อหายหายเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้ว
อืมเป็นยังไงบ้างเจ้าชายโชกุนของเรา
อ๋อก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบว่าแฟนคลับชอบ ครับก็ รู้สึกว่า หายเหนื่อยเลยครับแบบว่าซ้อมมาเหนื่อยๆใช่ไหมแต่แบบวันโชว์จริงแบบทุกคนให้กำลังใจดีมากผมรู้สึกประทับใจมากครับ
อืม ตอนที่เขาชวนไปขึ้นคอนอะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึก ดีใจดีใจครับที่แบบว่า พี่เจมส์กับพี่โฟร์ทยังคิดถึงเราอยู่อะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
ผมรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากอะที่แบบ
เออ
ได้ร่วมงานคอนของพี่เจมส์กับพี่โฟร์ทอะซึ่งแบบ ซึ่งเป็นตัวท็อปของยุคนี้เลยนะเออใช่
โอ้ย นี่เราอวยยศเขาขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ย ใช่สิใช่ใช่ครับแบบว่า
เออ
พี่เจมส์กับพี่โฟร์ทเก่งมากครับในงานคอน
อืมซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นพระเอกของเรื่องด้วยนะเพราะว่าเราได้คู่กับนางเอก
อ๋ อ
เราดูคู่นางเอก
อ่าใช่ใช่ครับก็
อืม
ก็ ไม่ถึงกับพระเอกหรอกผมก็ไม่ได้พระเอกขนาดนั้นก็เออก็
เออ
เราเป็นเจ้าชายไงที่ได้คู่กับเจ้าหญิงอ่า
เป็นเจ้าชายเป็นเจ้าชายใช่
เออเป็นไงคิดไหมว่ามันจะออกมาตลกขนาดนั้นแฟนๆหัวเราะกันลั่นฮอเลยนะ
เออ ก็คิดคิดว่าอยู่ครับแต่ว่าเกินที่คิดไปเยอะเลยครับแบบว่าเยอะมากแบบแฟนๆดูชอบกันมากอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งแบบว่าจริงๆอ่ะแบบมันมันต้องจบตั้งแต่สี่ห้าทีแล้วแหละแต่ว่าพวกผมก็ช่วยกัน
เออ
improvise เติมเข้าไปใช่
หรอ
ก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆชอบ
ใคร improvise เยอะสุดคะ
ใคร improvise เยอะสุดก็
อืม
ยายครับยายผมแปม <laughs> กับ
แบบ
กับเอ่อพี่พี่หมาภาคินอ่า
อืม
ก็ช่วยๆกันแล้วก็ improvise ใส่ไปก็
เราเองตกใจไหมตอนที่เขาแบบเฮ้ยเอ้าบทนี้มาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับก็ไหลตามเขาไปเลยก็สนุกสนุกครับ enjoy ใช่
อืม อืม
แล้วยังไงเราครั้งแรกกับในการขึ้นเวทีใหญ่เลยด้วยเราเป็นไงคะความตื่นเต้นของเราแบบยังไงบ้าง
โอ้ ตื่นตื่นเต้นมาก <laughs> บอกเลยว่าอยู่หลังเวทีผมแบบ แบบ ตื่นเต้นมากมากเลยอ่ะก็ได้แบบพี่โฟร์ทกับพี่เจมส์เนี่ยแบบมาปลอบว่าเฮ้ยสู้ๆอะไรอย่างนี้
เขาให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
ให้คำแนะนำว่าแบบใจเย็นทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้อ่า
เออ ใจชื้นขึ้นมาเลยไหมมีกำลังใจฮึบเลย
อ่ะ ก็ ก็มีกำลังใจขึ้นมาอยู่ครับนิดนิดนึงนิดนึงแต่แบบว่าออกไปก็หายหายหายเกร็งแล้วครับใช่
อืมได้ไปเช็ค feedback บ้างไหม
เช็คเช็คครับก็เช็คตามแฮชแท็กอะไรอย่างงี้ก็ แฟนๆก็ชมเยอะครับเออผมตัวลอยแล้ว <laughs> อ่ะชม
เขาชมว่าอะไรอ่ะส่วนมากเขาชมว่าอะไร
ชมว่าแบบว่าผมหล่อ
เออ
มากอะไรอย่างงี้แล้วแบบว่าอะไรนะแบบ เออเจ้าชายฮาร์ฟตลกของเออ
เออ <laughs> อันนั้นคือได้ยินดังสุดเลยใช่ไหม
เออ
อ่าใช่ใช่
เออ
เราก็ไม่เถียงอะเนาะ
โอ้ย ก็เถียงยากซะด้วยสินี่ไง
เออ หลักฐานก็เห็นเห็นกันอยู่
<laughs> นั่นน่ะสิ
เอออะติดใจไหมทีนี้พอแบบเอ้ยขึ้นคอนเสิร์ตแล้วอะไรเงี้ยติดใจไหม
<laughs> ครับ โอ้ติดติดใจครับแบบว่ามันเป็นความทรงจำที่ เรียกได้ว่าดีดีมากๆเลยครับเพราะว่าวันจบคอนวันสุดท้ายผมกลับบ้านไปผมนอนไม่หลับอะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ผมนอนไม่หลับผมแบบ รู้สึกยังติดอยู่ที่คอนอยู่เลยอะแบบว่า
อืม
รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกเหมือนได้กำลังใจในการทำงานมากขึ้นเยอะเลยครับใช่
มันเติม passion เราว่างั้นเถอะ
เออใช่ครับ
เออ ได้ค้นพบตัวเองด้านใหม่ๆบ้างไหมจากคอนเนี้ยอย่างเพราะว่าคุณได้แรปด้วยนะ
<chuckles> อ่ะ อ๋อใช่ใช่ครับก็
ใช่ไหมโชว์ลงโชว์แรป
ก็ แรปก็พอได้พอได้ไหมครับ
แปดบาร์ไงเราเป็นแปดบาร์นะ
เออแปดบาร์แปดบาร์ใช่โจโจนี่ <chuckles>
เอออ่ะ feedback ยางลบบ้างเป็นไงบ้าง
feedback ยางลบแหละครับก็
เออผลงานเรื่องแรกเลยลูก
เออดีดีครับดีก็แฟนๆก็ชอบครับก็ เห็นว่าติดเทรนด์อันดับหนึ่งไปหลายหลายวันอยู่ครับหลายวันทุกครั้งที่ออกก็จะติดเทรนด์อันดับหนึ่งไม่ก็อันดับสองทุกทุกครั้งครับใช่ ก็รู้สึกประทับใจครับที่แฟนคลับชอบครับ
อืมก็ฮาฟนะบทฮาฟเนี่ยทำให้เราแบบ
อ๋อก็ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากครับที่แบบว่าทำออกมาได้ดี
เพราะว่าถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกที่เราแบบว่าค่อนข้างที่จะเต็มตัวเลยด้วยใช่ไหม
อ่าเรื่องแรกๆเลยครับก็ อ่าใช่ใช่ครับ
ไม่ค่อยเก่งเอ็นดู
เออ
เออใช่ใช่ผมยังพูดไม่ค่อยเก่งผมแบบ อันนี้ก็สัมภาษณ์อันแรกๆเลยเนาะใช่แบบผมเพิ่งเคยสัมภาษณ์เดี่ยวครั้งแรกแรกๆเลยใช่ ไม่ไม่ได้เรียกว่าแรกๆครั้งแรกเลยดีกว่า
ครั้งแรกวันนี้ครั้งแรกเลย
เออใช่ใช่ครับ
เออก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่เขาแบบ support เรา
ก็อยากขอบคุณแฟนๆครับที่แบบคอย support แล้วก็ให้กำลังใจครับก็ อยากขอบคุณมากครับ
อืม
รักแฟนๆทุกคนนะครับ
เออ แล้วแม่ยกมาแม่ยกมาเออ
ไม่ยกมาแล้วนะเออ
เออ
โอเค
มีผลงานอะไรต่อไป
เออเราฝากผลงานเราหลังจากนี้อะไร
ก็ part หน้าครับ จี เอ็ม part หน้าผมก็อาจอาจจะมีนะอาจจะมีนี่ spoil มากไม่ได้ครับ
อ่าคือว่า
ความลับครับความลับ
เราเออ
<chuckles>
ขอบคุณครับ